เทศกาลโซน โซนหน้าหนาวเซลอันน่ะสินค้าลดราคาพี่น้อง หน้าหนาวมันจะมีหน้าหนาวกับหน้าร้อน หน้าหนาวนี่ก็เดือนมกรา อ่าก็จะมีการลดราคาสินค้าแบบ สี่อาทิตย์เนาะ เฮากะ เฮากะฉวยโอกาสไปหาเบิ่ง อ่าเสื้อผ้าเครื่องของใช้ แบบว่า อั่น อันที่แบบว่ามัน อัน ลดราคาแล้วก็เอาแบบแบบ อั่น ถูกใจนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนี่พี่น้องแม่นตลาดของอังกฤษเนาะ Primark นี่มันแบบว่า ของมันก็ถูกเนาะจ้ะ เสื้อผ้าถูกแล้วก็ อ่าแต่ว่าคุณภาพนี่ก็บางอันก็ดีบางอันก็บ่ดี อ่าก็ตามราคานั่นแหละจ้ะ แต่ว่าบางบางทีเราแบบว่าออกงานครั้งสองครั้งใส่ครั้งสองครั้งแล้วก็บ่ได้ใส่อีกแบบนี้เราก็ต้องเราก็บ่ต้องลงทุนแพงหลายเนาะจ้ะเออไอดานี่จะไม่เน้นแบบรองเท้าแบบพวกนี้นี่พวกรองเท้าก็จะมีเอ่อ จะมีเอ่อลดราคาเนาะมีเซลแต่ว่า แต่ว่ามันก็คือสิแบบว่าอ่าใช้ได้บ่ทนทานปานใดดอก เสื้อผ้านี่ก็กองจุนพูนจินพีนอยู่นี่พี่น้อง บางอันจากสามสิบเหรียญลงมาสิบเหรียญเออก็โอเค ใส่ครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่โอกาสเนาะ เฮาก็เบิ่งไป ตอนนี้เสื้อกันหนาวนี่มีเยอะแยะมากมายพี่น้อง บางบางอ่าบางนี่แบบนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ดีพี่น้องใส่แล้วอุ่นดีนะคะนี่แบบนี้นี่ใส่แล้วอุ่นดีนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เบิ่งมีลดราคาตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮอด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าแต่ว่า แต่ว่าพี่น้องโอ้โหยไปแหละแบบว่าห้ามลืมเด้อเพราะว่าเวลาเราไปต่อคิวสิลดอ่าสิจ่ายอัน สิจ่ายอัน อ่าสินค้าน่ะโอ้ยคิวยาวเหยียดน่ะเอออันนี้ก็เป็นเสื้ออ่าไหมพรมเนาะจ้ะ ใส่ยามหนาวช่วงนี้อากาศหนาวนะคะโดยเฉพาะวันนี้อากาศศูนย์องศาพี่น้องนี่อันนี้เป็นอ่าเสื้อผ้าเวลาเราไปอ่าภูเล่นสกีเอาสีสันสูดสาดหน่อยนึงเอออันนี้เป็นเสื้อแบบคล้ายๆเป็นหน้าร้อนเนาะก็สิลดหลายแต่ว่า แต่ว่าเสื้อผ้านี่เฮาก็ซื้อไว้ใส่ยามร้อนว่าซั่นเนาะนั่นล่ะ อ่าไอดานี่ก็เลิกงานตอนเที่ยงก็มาหาแวะจอบๆซอมซองซองๆเบิ่ง <laughs> แต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้บ่ได้ตั้งใจมาเอาเสื้อผ้าพี่น้องมาเอารองเท้านะคะพี่น้อง จะมีรองเท้าฮอด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่โชคไผโชคมันบางทีเราไปถึงร้านแล้วมีมีอยู่คู่สองคู่ถ้าเราถูกเอ่อไซส์ของเราเราก็โอเคโชคดีไปเนาะจ้ะถ้าบ่ถูกก็แห้ว <laughs> นะคะ มันสิมีผู้หญิงผู้ชายมีเด็กมีเอ่อมีทุกอย่างให้เราเลือกอ่าสมัยก่อนนี่เวลาเขาเจ้าเซลของนี่เขาสิเอาอ่าสิ่งที่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกมาก่อนอ่าแล้วก็สองสามอาทิตย์ขึ้นไปก็จะเอาที่ดีๆกว่านี้ออกมาแบบนี้เนาะแต่สมัยนี้ no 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 อันดีๆหั้นเอาออกมาก่อนเลยที่ไปไปสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือแล้วเด้อพี่น้องต้องฟ้าวเป็นฟ้าวไปต้องทันเหตุการณ์ นี่ไอดามาวันนี้ต้องการรองเท้าหนึ่งคู่นะคะ นี่ก็เลยมาเบิ่งว่าเออจ่อมๆมองๆมันมีรองเท้าให้เลือกหลายร้านนะจ๊ะเราจะไปเบิ่งว่ามันมีร้านใดที่ว่าเออมีแบบที่เราถูกใจบ่แล้วก็มีไซซ์เราบ่จั่งซี้เนาะจ้ะอ่าตอนนี้ผู้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นวันวันศุกร์ตอนบ่ายนะจ๊ะนั่นแหละ อีกหน่อยประมาณคนเลิกงานแล้วก็วันเสาร์นี่ โอ้ยแหย่กันพี่น้องอ่าบ่มีบ่อนย่างแล้วนี่นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องอ่าอ่าเป็นอ่าเครื่องอันน่ะจักสานนี่ ไอดาได้รองเท้าคู่นี้มาพี่น้องลดลงมาตั้งเจ็ดสิบยูโรอุ้ยถูกใจแฮปปี้มากๆ